สวัสดีครับ rayong koi Fish Farm ครับ วันนี้เข้ามาตรวจงานที่บางละมุงนะครับ งานสร้างบ่อปลาคาร์ฟ บ่อคุณองุ่นกับคุณนุชนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงงานสถาปัตย์นะครับ งานตกแต่ง ช่างกำลังทำการปูกระเบื้องนะครับ ตอนนี้งานกระเบื้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ่อนี้จะมีบ่อกรองอยู่ห้าช่องนะครับ ขนาดบ่ออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ตันครับ โดยประมาณนะครับ คลิปนี้เดินรอบบ่อเลยนะครับ มีม่านน้ำนะครับ ดูข้างล่างหน่อย ตะแกรงสะดือบ่อของระยองโค่ยนะครับ บ่อนี้เราใช้สีทองนะครับ ใช้สีทอง เลี้ยงปลาได้อย่างมีความสุขแน่นอนครับ งานโครงสร้างแข็งแรงปึ๊กครับ ปึ๊กมาก งานระบบน้ำใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปดู skimmer หน่อย มันแท่งออกนะครับ หน้าน้ำจะถูกตีจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวตบเข้า skimmer นะครับ skimmer ช่างเทยใช้สีทองสวยงามครับ ตัดขอบสวยมาก น้ำไหลเข้าที่นี่ครับ นี่ช่องกรองช่องแรกนะครับ แล้วก็ไปช่องที่สอง สาม และสี่ และห้า น้ำดีตรงนู้นนะครับ วิ่งขึ้นน้ำตกนะครับ ท่อที่เพื่อนๆเห็นแต่ละแผงเนี่ยนะครับ ไม่ได้ตรงไปอย่างเดียวนะครับ คือเป็น elbow ครับ แล้วก็วิ่งลงล่าง เราบังคับที่ทางน้ำดันน้ำจากข้างล่างขึ้นบนทุกช่องนะครับ สิ่งที่จะไปต่อได้คือของเหลวคือน้ำที่สะอาดเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเอ่อพื้นบ่อกรองนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะมีสะดือทุกช่องนะครับ เราใช้ท่อสามนิ้วรวมถึงช่องที่เป็นช่องปั๊มน้ำด้วยนะครับ มีสะดือทุกช่อง แล้วตรงสะดือเนี่ยจะต่ำนะครับ ต่ำกว่าจากบ่ากรองประมาณยี่สิบเซน แล้วก็จะสูงกว่าบ่อกรองช่องแรกที่เป็นบ่อเกลือตรงนี้อีกยี่สิบเซน รวมๆแล้วประมาณสี่สิบเซนนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเพื่อนๆจะทำการล้างกรองทำได้อย่างง่ายดายนะครับ ท่อที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นท่อชักนะครับ ชักท่อนี้ทำความสะอาดบ่อนี้นะครับ น้ำก็วิ่งมาที่นี่ ตรงนี้เราจะมีไดโว่ตัวที่แรงมากนะครับ ของมิตซูสแตนเลสนะครับ ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ เปิดวาล์วยกเบรกเกอร์ ล้างแม่บ้านก็ล้างได้นะครับ สาวๆล้างได้สบายมากนะครับ มีทั้งระบบล้างเบาและล้างหนักนะครับ ทุกช่องนะครับ อยากล้างช่องไหนนะครับ ชักท่อขึ้น ดูดน้ำทิ้งไหลออกนู่นได้เลยนะครับ ทำงานได้ง่ายมาก บ่อขนาดนี้ล้างกรองใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ วัสดุกรองไม่ว่าเพื่อนจะเลือกเป็น basic เป็นอวนเป็นหอยหรือจะเป็น filter mat นะครับ สามารถดูแลได้ไม่ยากครับอยู่ที่กระบวนการในการสร้างงานนะครับ คลิปดีๆครับที่บางละมุงชลบุรีนะครับ Rayong Koi Fish Farm ครับกับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟ ทำคลิปมาแบ่งเพื่อนๆชมกันนะครับ ขอบคุณครับ